ส,ส,สวัสดีสวัสดีสวัสดี FC ว a t สุข School เ้อยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวตีช่างงานดีเด้อพี่น้องวันนี้สาวตีสิออกป่าอยู่เลยพี่น้องสิพากันไปหาเฮธาหน่ใหม่เนาะไปใกล้อีเมเนาะจ้าอีเม่กับเปโยนย่างไปห่อฝุ่นเด็กสาวตีหน้าต่ใส่บาทพี่พน้องบริทาให้เบิรงเนะาะเผาแห้งเพระาะว่าอีเม่เราว,ว่าสวยแะไรก็เลยวะสาวตีมาตาบัดแต่ก็เผาแต,งต่งโตออกมาป่าเลยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ท่านย่าง ยูนาซาตีพระบังเน้พี่น้องเลยตะกะว่านเท่าไหรตะกะเลยเด้อไก่เนาะพี่น้องหอดลูลาลูการเห็ดให้เห็ดหน้าแล้วเสดลำหน้าอีเด้พี่น้องเอ้ยซาตีเห็ดแต่ให้แต่หน้าทุกปีทุกปีเนาะเพราะว่าหน้าแซงหน้าปีบ่ได้ไปหาเงินอยือมตัวยืมไทยน้ำซอปโปซ้ำเห็ดหน้าอีเด้อไปพี่น้องมาสิยญาไปหาไอแม่ผู้หีิแม่ก็ลังหอดเครื่องหนึ่งเนาะซาตีก็นังหอดหน้าจะคลอง บรรยากาศวันนี้ดีพี่น้องคนแบบเหมิดๆเนาะค่ะคือเซเบิ่งกันว่าสีได้อยู่บ่เฮ็ดนี่กัรเอาใหม่นาะพี่น้องะก่อกันอยู่ป่าเด้อพี่น้องอตอนนี้มาหอวอี่เมฆมากับเอื้อยยอเอืไก่ก้าวยอข้าศึกขามเหือดเนาะมาหนีิสวัสดีพี่น้องนะปิ่นมาสวัสดีพี่น้องสิเข้าป่าห้าเฮ็ดตั้งพี่น้องฮ้าเฮ็ดพี่น้องเอ้ยมาหนีิ <laughs> Cứ ăn không ăn đi là... oh, theo đi Có mà lấy bài không lại xong rồi Không phải thế, Quay, Quay nhỉ <laughs> thường, Hết hết นม้เอ็นออกไดน์น้ำมนวาน้มบนไม้ว่น้ได้ได้เหือหะไดเม่ได้ก็จะนั่งถ่ายอยู่ฝากนี้ไปพอกันอยู่ผากกันเนาะฮาพี่น้องเักศึกาค่ะเกบหาน้ำไม้ผากนะเนาะตั้งแต่คำ น้ำน้องตัวนี้ก่อนนะก่อนสิ่เด็กไปหายังกะดิตะกี้ด้วยอีกยากใหญ่แล้วดุีนะตะกี้นี่ตอนนี้ว่าหอดป่าเลยเนาะเห็ดเห็ดแล้วเห็ดยังมีเห็ดหมากบ่นี่นี่ช่องดอกนี่เขาเห็ดอยู่นี่โอ้ยมือพูอยิ่งจะคือพ่ดเอาไอ้ยศมาเอา่แม่เห็ดอันนี้แม่เออน่ะไอ้ยศโอ้ก็ดยิ้มเป็ดป่าเห็ดเบินน้ำหนอง โอ้โหมักเล้าๆหรอกะอยู่บ่มากเเี็ดอันนี้ฮาเอาเองไปที่นอนก็ดอบนหัวเจ้ดยังหัดมก็แดนเด้อยู่หัดว้าอีนด่ทาคุณต้เจ้ยังแม่อยู่เบื้องนเร็ะปลาฮาเห็ยดเนาะวันนี้ไ่ะนี่มั่ขอทำใหม่ดี่นอนกลังดีนบ่ นางดินกัม no, ิจเนไดโนย์เ ah, นี่ยเีมาตังจากกุกกีก็เลยิเี๋ยวนอนัางดินพี่นนองสีทอขาจุอุ้่มเตั้อยู่อันนี้เอมานอนนางดิน ตาสิอ่อนอันนี้พี่น้องเอาปลาไปให้อันนั้นนะให้คู่ก่อนดิปลาถือรอบอีพอก็จะอยู่หน้าเขาจะยู่เที่ยงฮะเนาะยานหน้าเอาก็อยืนหน้าแต่ว่าแม่ยขวดหนอนเมียหนอนใหม่เดินบอกลายแลยไปพอกันอยูบก่อน สองห้าเ็นเฮดโฟไเออร์เดโฟผายเน,ะนาะเออพูดสิบ่เออพี่น้องยับยังงเป็นคว่ไ,ได้เป็นเล็กกูนีดีดีมันวะนี่ความือมันวัดแถวเจ้างนัด ทำไบเนั่นนีนันนอือมันเป็นเจ้าขันก็แต่กวาเฮ็ดถาซึ่นี่นี่เเฮ็ดพอขายเ้อนี่อาไรแดอกนึงนี่ฮเิ่นกรยังเห็นอืมนี้อมาสาดพอเฮผายอขายแมเนาะอยู่นี่เนาะแต่ได้หน่วยเติมนะฮเนาขอห้บ่เป็นเด้อให้พอด เป็นว่าไงเออเมนเฉยนี่พี่น้องเฮ็ดพ่อผายแม่อ้ฮัรดมันเห็นมันมันบ่ได้พูดขื้น้าวนี่ยมันเป็นโน่นนีนขึ้นดิเออเออันเันเป็นแน่นอนฮันเดนจ้างกูก็เพื่อนเนาะคยถ้ามัน้าวขื้นคือเฮ็ดพ่อหนังแค่นี้้ เด็ดหน่วยนะคะเออหน่วยบักใหญ่นะแม่เนาะอาวเนี่ยเกแล้วมาจากเนาะยังไงคนจะเกยเนอออ xác mày, mẹ trên mày của chị khẩu, của cặp tên... nó nhanh nó ngon nhanh đi mất nắng đi mất nó đi mất nắng đi nhảy đấy, đi mất ừ. ừ. nắng đang mất nắng đi mất nắng đi mất nắng đi mất Nó đi mất nắng đi mất nắng đi mất ở đi mất กอกลงอยู่ใช่ครบไปหาเฮ็ดนกคะตะไคร่ดีอ้พี่น้องเฮ็ดพอจะไปเอาอยู่ใส่เน,นเออนะหาเทหาบาเนาะไปบังอยู่หันไปไปบังหัดนี่วอีฮัดเป็นมาเลยโหนวอยบบง่ายเนานะ กูสไดยอดนักหน่อยันคือมานไอ้ฮะไซไซไ้กูย่าต้องเนี่ยฮ่าเป็นนะคะตองกูฮ่าเป็นไซไปสมิงไฮเพอบ่แต่จักน้อยแล้วออแต่สมิงกลมาให้พอ้พี่น้องน้องจะทำสิ่งไซอือมันไหลไลเฮ้ย หาเป็นเขาคือหาเขาเป็นไี่ปล่อยกันยังหาเป็นไม่พี่น้องจะมาก็แพ้ก็หน้าจะบออ,ออกก็น้าอาัศวินหาเห็ดเคาหาเป็นเฉยโอ้ไรอีเดาใช้ใช้บางแนวในมือหาวุานๆๆๆ่นเจ้าตีมะหยาธมินีพี่น้องเอ้ยไร เด็กคงขอได้ทรบหน่วยตรงนี้มันว่าควันขอยขอหน้าบุเป็นขึ้นบเห็นนะพี่น้องเฮ็ดเพชรพอนี่เพชรพ่อผายมันมันบอกคือพอนังมันคอู้คนโดดตันั้นอันนี้ผู้อีตัวั้น่ายใหญ่มันบอเห็นดำนี่ฮะเป็นด้วกูจะจีบวะไงยอใช่อ๋อ โอ้หน oh, ่วยใหญ่น้อพูนจิมเอาจิมเอาคุบก่เห็นยังกลไรักเถอนนี่ันน้คันนีนี่ีม่นมะนี่นี่เ่าไรด้ยนี่เม่นเจอพี่นางอยู่ด้วยกูได้ชีน้วยมาหยาดับหนิ่งเฮ้ยเม่นบ่ พี่พ่อออกลายทุกมึงเนาะพี่น้องเอ้ยเมื่อยลายเนาะนั่งพักผ่อนทายเมสตีใบเฮทพ่อสี่ดอกไม่อย่าทอนซ์มีน้องเมี่ยนอย่างดอกใหญ่ๆพ่วตีใบเมี่ยนเน้นหาหน่อใหม่พ่อเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดมันกับดอออกลายนะออกน้อยเดียวขนาดขึ้นสิบกระด้กินดอกได้เท่านี้อีกได้สี่ดอกนี่กได้ห้าสิบเปดอกฮะหน่อใหม่อีกเนาะ

โอ้ซนได้เยอะอยู่นั้นนี่ยนี่ก็ออกเป็นกลุ่มสิเนาะเด้อหน้าไม้พี่น้องสติปีพระเลยเมียนี่แต่หน้าไม้ดักขาวๆเนาาไม่นั่งดินน้อเอิร์นาไม่นั่งดินวัฒนันบอกเมียออกคนนี้บ่หอยเทียมเกาสับเน่าสับงูสับมุใส่เดืดจับ นเขาไปเห็นได้ขือสักออีหัทเห็นแล้วใส่หัดหน่วยหนึ่งเหอเาไ้เห็นได้ขอสัหนึ่งขันนอขันนนมันอันไหนเขากระจอันไ้นอยู่แลกเห็นอยู่แลกลงมาอีกเออะเย็ดพอยกรนดิไหวปะเรอะ เป็นข้าวขาหมูข้าวขาเป็นง่ายผไปเห็นยู้ยขุยหนาดอกนิงหยานี่ดอกนิงมื่อไหนมื่ไหรดอกนด้ลายหนึ่งมันหัวคุณเพย์ยุ้เพะดอกมิงกขวัญเพิ่นขยหยาโน้มัากวัวเธอตีเอตมาี่ยีบอสท่าทีอยู่กงเพะทงทีมาหอดผิด้พี่น้องเป็นแสิคิดหอดป่าหอดงเ่เอ็งเติเพันเอเพะเข้าว่ะเอตเพเ้าว่

เฮ้กุสิเดได้ยเยสตหมากบอม้าหอบอเมียสามีมีมาเฮงบ่จ้าว่าตสาก่มสิเ่าเซาติรตเฮ็ตหมอกหมากไปจังส่นี่เออเตหมากก็แรงๆเนี่กินไรด้วยพี่้อกตาบ่ติเอ้ยกูนะหาจนเมื่อกูก็บ่ได้คือกันเดให้แดแค่นี้เด กีก็สิหาเฮ็ดยัง่ดิฮีดอเขาถ่ายคลิปนะจะมันจะบบักน้อยมันไปหาเฮ็ดปอกื่ามันไม่ได้ปลกออกด้วังถ่ายอีเมไปหาหน่อยไหมเออจะได้เจ้าดิสไปยุทไทยด้วยเบ่เจ้าโอ้ดินข่าวเสาพัวท้า จ้าจูบถิ่มกูยุคคนเดียววะวันนี้พากระสินีไปยุไทยไปเด้อกระสินีพี่น้องเห็ดในฮีทท็อี่น้วนี่ดลยอันนี้คือเห็ดพอหนังนะดูนั่งนี่ใส่เลยแม่ข่อยดูนั่งนี่เลยพี่น้องนังสตีบเจ้ามาจีบมาปองไหวได้เพ่าว่าเห็ดนี่กูจีบบรายไม่พี่น้องดอกที่สอง มันอยู่เท่านี้เด้อบ๊อปีเด้อแต่เราวกูเห็นกูได้ซ้อนดอกเฮ้ยยังหันเฮ็ดสมาร์ทบ่อสติรีเพอาะสามดอกบ๊อบปีเมื่ออยู่เมืองกรุงเลยข้าวบูป่าพี่น้องเอ้ยมากกับแบบห้ส่งให้ซี่ยังไปจัคดอกแล้วไปสามชอกพี่น้ามาสวัสดีพี่น้องสวัสดีเด้อคอยเงียบเงาอย่ามีตะขวะมีป่า ก็ส <c ười> ุกกได้มาอ่ะ you จ know, ั่มือไปหายน้เนาะหายหน้าตายนะเฮ็ดผึ่งมือเราขอไปหาก็ซัไปาน่อยได้เติบเอออยู่น่าจันเละไปสองคนอย่างงอมเบดถีบจนมือยได้เท่านั้นแหละปห้าสิบไปอร์เนห้าเบื้องเบง้ายยรื่องตัวกันนี้่อะไรทียเรไปซับจะไหมมวยบ้อู้ว่อ้ยิบว่อ้ยิหยองเบ็ดอีแลรีอะไรเห็ดพอไปซับหน่อย <laughs> <Sài lấy lại. cười> thiết, môn môn. <laughs> nó chỉ bơm mượn mẹ, rồi ta có, có có bưng <laughs> ừ. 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 khạc nó bé bé, sắp không cài vợ, hết mà. câu <laughs> <cầu> này <laughs> ไอ้ีวันนี้ว้าวบอ๊ะเฮ็ดมาเฮ็ดพอเลยยุงพี่บอ๊มึงเพิ่งเฮ็ดพอกนเยอะยุงพี่ซจาบอปีขี้หนอดใ่ห่แ่า้าบอีขี้หนอดปลาเฮ้บอปีขี้หนอดปูอืิ่งอดัวจ้าก็ใครมันเบิ่งในเฮ็ดพอดเฮ็ดพอหันโ้ยเฮ็ดพอขนาดน้อยดียนี กินน้าบ้างหายงาไมมุนใส่น้เฮ็ดเออนั่นออกเฮ็ดน้ำมาของกมลมดอ๊เฮ็ดสี่บาทะว้างเด้อเจ็บเฮ็ดจะถือเฮ็ดบาเฮ็ดเบื่อเพาเป็นยังเนาะพี่น้องเราว้าเขาเคยกินเนาะ ไปแม่ไปหาอยู่ใหหน้าแต่สุนี่สุนีนี่เฮดโพผายบอสก็ได้กไม่แกูปน้ำกัมที่สองกูเมื่อยแล้วกูกลมปานบบมีงาเป็นกูกูว่านคหน้าเรมาเห็นหน้าจใส่ยอลูกจับยอแตได้ไรเลยบอ เขาปลาหะนกเห็ดาหนอไหม้น้อพี่น้องคนี้ปลาฮะนอไหม้นี่มาต้มกินดีกว่านกไหม้นางดินนั่นนี่ไม่ได้ครับว่าพี่เห็นในในยูทูปพี่น้องคนแบบขีมากก็มื่อนขิดหอดเห็ดปลานอไหม้อีเด้อสาบอกอืจัดเต็มกันตาหูตา คักว่าเขากวดจุ่พูนว่าเขาไปกวดวจุ่พูนคักบ่กวดวตาใกกว่ากวได้ก็สิตาโอ้สิไปอยู่ไทยเลยบันี่อนาคตเจ้านี่จะได้กุสิยห้โม่กับอีปนออีปนอยกันจะได้กันนี้ไปไทยกันเนี่ยกุศลยปโกีไป้งานบางน กันกูมีหมูกูไปแล้วงานยังบหงานขายงันขายยังขายข้ามันใกขายพักหันบานนึ่งเกือดอออมาเสียมึงิเบกานยังส่ไทยนั่นแหละไทยคลิปน้าเากบไปยบ้านงาไทยคลิปทำโต๊ะไทยบัานไปไปไปหาเห็ดที่กันไปห็ดงพี่น้องพี่มอยาให้ซาตีไปเห็ดงาน กินอะไรกันบุได้เอ้ยมามาเอ้นข้าป่าอยู่อันนี้ก็ดีง่ายพอดูเต่าเพิ่มหมดกันนองไปนางมานางไปเฮ็ดโพสต์โพสต์ไปกูจนางโพสต์ควันนี่นน่นหละแต่เห็ละไม่เขามาตกโผหนอแบกเยอะไปนึ่โอ้ะะิฟ้ากันเมื่อไรพี่น้องเอ้ยเพดเเนาะเบดโมแดดเตอร์ละไมเฮ็ดก็ได ลำไมเครื่องกระต้มกระตาไม่ไงลำไม้ข่อยนี่แต่น้อยใหญ่ไปเข้าเข้าเข้าเอาเสียงไปนั่งเสียไปนั่งเี่เอาข้างซายอเข้ากันก็สินั่งยุท่าอย่งเงี้ยาขอนั่งทั้งกลางนะจ๊ะคือเก่า เต้จะล้ยตน้องแั่จะได้รอไอ้สัตวน่นนั่งดงนั่งดงอเลย้เอ่อชข้างหัวออกพี่ฮัทอีว่าเป็นดุอีนะมากคนเดียวสัตว์เก่งนี่ฮทเตบยาอยันปีนไม่ใ้คอยนอฟีนอพ้าจุดปยานปีนว่าเป็นสายดูอีว่เดงไปอยานปี จุนี่เมือม่อเมื่อจุนี่รถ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 ตามตามตามตั้มรถทำไมมารถรถไอชีดาตัวนี้รถเสียกันที่แม่มาเนี่ยมาขอยกัยอมนดรถจุนี่รถ ไม่ไม่ค <c ười> <c ười> ีเหือน้ำสับไม่เย็ดบ้านแตมือไหร่กอกานนาเย็นนะพี่น้องขีเหือดปวเศร้าเอ้ยไม่ไม่ดวังนั่งนานเก็บเป็นม้าตอนนี้หรอมันว่าคีน้ำดอกน้พี่น้องมันม้ามันไปเองมาเองได้ได้ Ai không? Phụ nữ đây vô, chơi bằng lọc vô đi lại mình nhau Đi đắc kỳ Khi nào mới kêu lột quên Sao mình đâu Nhất tập hợn Ô, ông bật thường hả xuống thì nó Cốt này nó khơi mà kín cấp thêm ngã nữa đó tuần nè Ừ. đó mà mua xuống Thấy hả?

ยายบางไปใส่จริงเด้อเป็นแมวเขียวมากเลยพี่น้องเัาชิพากันเมืงอก่อนแบกกินหมากใหม่ป่าน้ำหมักเบนป่านน่าเอิร์นมาหมักเบนแต่ชิปยเอิ่นเอิร์นยังหูขามาป่าฮะมีหมากใหม่ป่าก็ต้องไปกินนะพี่น้องเอ็นยังกระยับพี่ป้ากันเมื่อกันพี่น้องมาเนี้เพลินเลยเด้อ่ะพี่น้อง กันอยู่แบบไปเลยเนาะอันนี้พี่น้องกระท่อมเที่ยงหน้าเนาะเผากะขี้เทียนไปข้าวซาตีมยังน้อยเด็ดกระท่อมแบบนี้เดี๋ยวเผากะกับอายเนาะยอดย่างหน้าเวลาอยู่ฮึดแล้ตะกี้มาอยู่แต่ละกระท่อมโอ้เด็ดขาดเคยบักเบียบักว่าอันนี้บักวีนางเผากะพี่น้องกินข้าวอยู่หน้าฝนได้ตะกี้ขาดขึ้นยังนี่ โอ้เน่ยนาเป็นนาฟอมันเห็ดหายเฉียวเถือเสือขัดแน่เป็นเห็ดป่ะเมื่อวานนี้แน่มันกระทากลางน้าเียเฮะหาได้พี่น้องนะเดียวนะตะนี้น้ำไม้นะเมื่อยปะคุณแม่เมื่อยละแต่น้ำไม้มาตกพี่น้องนะตะไนม์นั่งดินค่ะค่ะคาว

เฮ็้ยเืงดอกหนึ่งห้าสีหนึ่งนาะโทัพขวดเองมาลับภถ่าทยดีๆกันรับพี่เนองไม่โทรศัพท์ก็ดีแอบเบอร์เออตาตีนเหีพี่นาองยายทรศัพท์รับบุได้จับคลิปมากกว่าเน่าอาสัมยันยันทำไมเนาะค่ะหาด้วย ไอค่ะเด็กก็หา heat ได้หนึ่งแล้วก็ซับตาใหม่กนี่งช่วงทำนองมัยหม่ห้าสิบนห้าสิบดองพี่ตาใหม่นั่งดินในผมขาวๆอะไรพี่น้องคลิปซาตีบสิได้สร็จบเลยเลิกฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเลิก่วงนี้ยอดวิวเราซาตีบกับพวกขืนแล้วว่มีคนในเบื้องสามไมีคนเบิ้งงลายนะเราเป็นนั่เฮาถ่ายคลิปคนเดียวไปตามป่าตามโรงอย่วะพี่น้องผมมีคอนเทนต์อยังแล้วมีคอนเทนต์สามๆเดิมๆ